สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาไถ่ชีวิตกระบือกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองปทุมธานีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรนะคะพี่ปิ่น
วันนี้นะคะเราจะมาไถ่ชีวิตกระบือกันค่ะ
อืมแล้ววันนี้เราถ่ายเป็นตัวไหนดีคะพี่
วันนี้เราได้กระบือหนึ่งตัวนะคะ น้องกระดิกหูให้ก็
อืม น่ารักใช่ไหมคะ
เลือกเลย
ใช่ค่ะ
น่ารักมากๆ กระบือที่เราไถ่ไปก็จะเอาไปให้กับเกษตรกรเพื่อไปทำประโยชน์ต่อไปค่ะ
อืมอย่างนี้เกษตรกรก็มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นด้วยเนาะพี่เนาะ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทำบุญที่นี่ค่ะ
ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ชวนกันมาทำบุญนะคะ เราก็ทำทุกปีอยู่แล้ว ปีหน้าก็อยากจะมาทำอีกค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจจะไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ สามารถมาได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือว่าติดตามดูที่เพจกับเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากๆค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนกันติดตามกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย